แล้วมีนคะส่งท้ายปีด้วยกันเป็นพรีเซนเตอร์เลยยังไงบ้าง
ครับผมก็จริงๆจริงๆก็เซอร์ไพรส์ครับผมเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าได้มีอะไรดีๆก่อนสิ้นปีครับผม
แต่ว่าไม่ได้มีเรื่องเดียวด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเรามี fansign
ใช่มี fansign แล้วก็มี fan day นะครับผมตอนม
มี fan day ด้วี ย
fan day ด้วยครับเดี๋ยว fan day จะอัปเดตแบบว่าก็ติดตามว่าจะอัปเดตเป็นยังไงบ้างครับ
ยังไงคะหมายถึงว่าเรา ยังไม่ได้บอกประกาศไปแต่ว่าวางแผนไว้หรือว่ายังไง
คือยังไม่แบบว่าทางการว่าแบบว่าสถานที่หรือว่า บรรยากาศงานจะเป็นยังไงบ้างครับผมก็จริงๆเป็นจากทางค่าย M Choice เนี่ยครับแบบว่าคือจะมีทุกปีแบบเพื่อขอบคุณแฟนคลับที่ support มา
แสดงว่าทั้งค่าย
ครับผม ทางค่ายครับเป็นมีทั้งค่ายแน่นอนครับผม
ค่ายเลย อ๋ออ่ะงั้นเดี๋ยว fansign ก่อน
ครับผม fansign
ค่ะยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็เมื่อวานก็เพิ่งเปิดบัตรไปแล้ว ก็ดีใจที่แบบแฟนๆมาหาเยอะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันครับวันที่13ธันวาคมนี้ครับ
อ่าฮะแต่ว่าก็คือมีความพิเศษอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
อ่าฮะมีอะไรบ้างที่แบบพอจะ spoil ได้เพราะใกล้วันแล้ว
ครับผมก็จะเป็น คือส่วนตัวแล้วผมเป็นคนถ่ายเองแล้วก็เอ้ยเป็นแบบที่ถ่ายเองแล้วก็พอผมมาดูแบบ ว่าดูแบบหลังกล้องอะไรเงี้ยรู้สึกว่าผมชอบภาพแต่ละภาพมากๆแล้วก็แบบ mood ดีมากๆผมถือว่าก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนผมนะครับครับผม
อันนี้คือแฟนๆได้เห็นภาพหรือยังคะ
เห็นแค่แบบนิดหน่อยนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วข้างในนั้นคือมัน exclusive มากๆมากกว่าที่แฟนๆเห็น
จะได้เห็นวันนั้นทั้งหมดคือจะได้วันนั้นเลย
ใช่ครับเห็น ใช่ครับ
มีทั้งหมดกี่ร้อยภาพคะ
โอ้โห160ภาพครับ
เยอะมาก
เยอะมากครับแต่ถ่ายจริงๆน่าจะหลายพันหลายสองพันอยู่ครับครับผม
มันเป็นยังไงคอนเซ็ปต์อะไรคือมันมาจากไอเดียอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่า อยากเป็น boyfriend material ของใครสักคนหนึ่งครับผมซึ่งทางทีมงานก็คิดค้นทั้งธีมทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็บรรยากาศใน photobook ครับผมก็จริงๆชอบ mood นี้อยู่แล้วด้วยครับผมก็เป็นอีก mood หนึ่งที่แบบ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบ mood นี้กันครับ
ไม่แต่จริงๆคือเราก็เป็นคนทำตรงนี้มาแบบถ่ายแบบถ่ายอะไรกันมาเยอะอยู่แล้วทำไมถึงมาเป็นสิ่งที่แบบว่าเอ้ยแฟนๆไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยมันเป็น
ใช่ครับ
mood อะไรยังไง
ก็คือจริงๆส่วนมากผมจะถ่ายแบบว่าเป็นแฟชั่นมากกว่าแต่อันนี้จะเป็น feel แบบว่าเหมือนมี คนพิเศษอยู่หลังกล้องถ่ายให้ผมอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจะเป็นพิเศษกว่าแบบอย่างอื่นที่ผ่านมาครับ
ก็คือคนที่ได้ไปก็คือจะรู้สึกเหมือน ตัวเองกับคนอยู่หลังกล้องนานไปกับ
ตัวเองเป็นคนถ่ายเองอยู่หลังกล้องแบบว่ามาติดตามชีวิตแต่ละวันว่าแบบตัวเองทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเราถ่ายทั้งหมดกี่วัน
สี่ถ้ารวมต่างประเทศก็ประมาณ 4วัน
เป็นที่ปารีสหมดเลยเป็นที่นู่น
ใช่ เป็นมีมิลานแล้วก็มีที่ฝรั่งเศส
โอ้ก็คือหลายที่
ใช่ครับก็มีแบบปนๆในนั้นครับผม
ถ้าเกิดว่าใครได้ตัว เล่มนี้ไปก็คือแสดงว่าแบบไปเที่ยวกับเรา
ใช่ก็เหมือนไปเที่ยวกับเราด้วยแล้วก็ได้แบบได้ใช้ one day กับเราด้วยครับผม
ที่มาทั้งหมดแล้ว
ใช่ครับ
หมดแล้วอะไรเงี้ยอ่ะงั้น Fan Day
ครับผม Fan Day
Fan Day ก็คือที่มีมาทุกปีแต่ว่าปีนี้เนี่ยมันมีอะไรที่แบบพิเศษกว่าที่ผ่านมา
ใช่ครับ จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะพูด <laughs> จะ spoil หรือเปล่าแต่จริงๆก็
ถ้าไม่มีโทรศัพท์เข้ามาก็คือแสดงว่าพูดได้
แต่
เรียกมาเลยดีกว่า
<laughs> ผมว่าต้องสัมภาษณ์พี่ก้องแล้ว <laughs> ครับผม ก็ผมว่าปีนี้น่าสนุกนะครับผมเพราะรู้สึกว่าเป็นปีที่เหมือนทุกคนเต็มที่
Family ใหญ่ขึ้นด้วยนะ
อะไรนะครับ
Family เราใหญ่ขึ้นด้วยใช่ไหม
ก็ Family ใหญ่ขึ้นด้วยแล้วก็มีอะไรให้ติดตามใหม่ๆด้วยครับผมก็ดูว่า อะไรจะเกิดขึ้นภายในงาน Fan Day บ้างครับผมก็รอติดตามครับผม
เอา part ของเรามันเป็นอะไรยังไงบ้าง
อ๋อก็ part ของเราก็ไม่รู้ว่าจะออกมาแบบไหนครับตอนนี้กำลังแบบว่าให้ทีมงานตัดสินใจว่าจะออกมาแบบ น่ารักสดใสหรือว่าเท่หรือว่าไปทาง เฮฮาหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับผม
แล้วเราอยากออกมาเป็นแบบไหนคะ
ก็จริงๆผมอยากนั่งเฉยๆ
อันนี้ <laughs> อันนี้ได้เหรอ
<laughs> อยาก talk เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่เดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อันนี้ได้เหรอ
แล้วถ้าในแนวตลกได้ไหมในแนวตลก
ครับ แนวตลกก็ได้บ้างครับแต่ไม่รู้ว่าจะตลกกันหรือเปล่าครับ
เราไม่เคยเห็นเลยเนอะเราไม่เคยเห็นเลยอ่ะอยากเห็นนะ
เออต้อง แบบมุกคาเฟ่อะไรแบบนี้
อ๋อก็
อันนี้เดี๋ยวขึ้นรถเลยนะหมูคาเฟ่
เออด้วยกันโบบะโบบะด้วยกัน
ขมูคาเฟ่ครับผมก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเสริมอะไรเข้าไปในงาน Fan Day ครับ
ไม่ละแต่เราเป็นคนตลกไหมเรามีแบบความตลกไหม
ก็จริงๆเป็นคนเฮฮาครับชอบตลกเหมือนกันครับ
เพราะว่าเราดูเป็นแบบสายเท่ๆหรือไม่ก็แบบว่าน่ารักน่ารักไปเลยเรามีมุมตลก
อ๋ออันนั้นแบบว่า อันนั้นแบบตอนทำงานไงแต่พออยู่กับเพื่อนอยู่กับแบบว่าพี่น้องอะไรเงี้ยก็เฮฮาครับผม
เป็นตลกสไตล์ไหนเป็นแบบว่าคำพูดหรือว่าเป็นแบบว่า
ท่าทางออกท่าหรือ
โต๊ะ
โอ้โห
ยังไง
เองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตลกได้หมดเลยครับตลกท่าทางตลกอุปกรณ์มาหมดเลยฮะ
แต่ทุกคนเขาบอกใช่ไหมว่าเราตลกคนอื่นบอกไหม
ไม่รู้ว่าเขาขำอะไรผมเหมือนกัน
อ๋อ
ครับผม
มีจังหวะมีจังหวะอ่าฮะ
ครับผม
ก็อาจจะเห็นมุมนี้ในแฟนก็ได้
อ่าครับผมก็อาจจะเป็นไม่ได้ครับผม
แล้วเออ
ครับ
งานเมื่อไหร่นะคะหรือเขายังไม่ประกาศ
ยังไม่ทางการครับผมรอแบบเคลียร์
แต่ปีนี้ไหมคะ
แต่ปีนี้เหลือแค่30 วันแล้วนะ
ใกล้แล้วครับกดดันแล้วเหมือนกันครับตอนเนี้ย
เออ
ไม่เป็นไรเขาจะเตรียมตัวทันเหรอเผื่อใครแบบว่าไปต่างประเทศนะ
อ่าก็พลาดครับผมถ้าไปก็พลาด
ก็คือยกเลิกเลยยกเลิกบัตร
ถ้าไปก็พลาด
ใช่
ห้ามบินเลย
ครับผมใช่
แล้วคริสต์มาสยังไงคะปีนี้เรามีเตรียมฉลองไปเที่ยวอะไรกันหรือเปล่า
ก็อาจจะคริสต์มาสก็น่าจะอยู่ที่กรุงเทพอยู่ครับผมแล้วก็ อาจจะดูว่าช่วงนั้นทำอะไรเพราะเหมือนก็มีงานที่แบบยังเปิดเผยไม่ได้อยู่ครับผมก็เดี๋ยวรอดู <laughs> เพราะไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกัน
มีบอกว่าถาม มีบอกว่าถามมันนี้เปิดเผยไม่ได้
ตามเรื่องบอกไปเลยทุกอย่างเลย
ใช่
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ผมบอกไม่ได้เลยผมห่วง
เออฮะ
ครับผม
เอางานบาสหน่อยนึงปีหน้าทัวร์นาเมนต์ของเราเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อทัวร์นาเมนต์ก็กับสโมสรก็ยังไม่รู้ว่าจะมีอยู่หรือเปล่าครับผมแล้วก็แต่จริงๆมีรายการหนึ่งแล้วที่แบบแข่งตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วครับผมก็ปีนี้ก็อยู่ทีมเดิมครับ
เออ อืม แล้วมันมีความมันเขาเรียกว่าเราต้องยังไงต่อไปสำหรับปีหน้าแผนปีหน้า
อ๋อ plan ปีหน้าก็จริงๆก็
ไปดูแผนบาสแต่แผนบาสปีหน้าเออ
ก็ งานบาสใช่ไหมครับ ครับผมก็ อยากมีเวลาแบบมีซ้อมแบบจริงๆจังๆเพราะแบบซีซั่นก่อนผมก็ไม่ได้ซ้อมเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแข่งพอไปแข่งเลยมันก็แบบเจ็บบ้างอะไรเงี้ยมันเจ็บง่ายครับผมก็หวังว่าปีหน้าก็มีเวลาผมก็จะเต็มที่ครับผม
อืม บอกใคร
บอก
<laughs> บอกผู้จัดการ
ใครก็ได้
<laughs> ใช่ไหม
บอกใครดี
เอาเวลาซ้อมด้วยอะไรอย่างงี้เออ
ใช่ครับบอกใครดี
บอกใคร
<laughs> ครับผม
อ้าวเห็นไหมก็จะมีซีรีส์ด้วย
ใช่ครับก็จะมี
เออ
ก็มีถ่ายครับผมมีถ่ายช่วงประมาณครึ่งปีแรกครับผมครึ่งปีแรก
แรกถ่ายก็คืออยากดูหรือว่าถ่ายแล้วได้ดูเลย
ใช่ครับ ครึ่งปีแรกถ่ายครึ่งปีหลังก็ถ่ายครับไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะแล้วปีหน้าจะมีโอกาสเห็นมีนลงซีรีส์ไหม ยังไม่มี
ก็มีครับมีแต่ถ้าให้ติดตามจริงๆก็น่าจะประมาณ อาจจะปลายปีหน้าใช่
เอา เอาก็ไปดูบาสก่อนละกันกับ photobook นะ
ใช่ก็ไปดูบาสกันครับใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ